สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงความหรูหรานะครับ ในรถยนต์ยุค เก้าสิบ เนี่ย จะขาดคันนี้ไปเสียไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ครับผมรู้สึกว่าโชคดีมาก ที่ได้มีโอกาสมารีวิวรถคันนี้นะครับ โดยรถคันนี้ครับ เจ้าของตั้งแต่ซื้อรถมาเนี่ย ตัวเองเนี่ยยังไม่ได้เห็นรถเลยนะครับ ผมก็เลยรับปากว่าจะมาทำคลิปรีวิวคลิปนี้ให้นะครับ มาพบกับเจ้า Nissan Cefiro A สามสิบสาม นะครับ หรือในต่างประเทศมีชื่อว่า Nissan Maxima ต้องขอขอบคุณคุณทิศที่เอารถคันนี้มาให้รีวิวนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยคิดว่าคันนี้ครับ เป็นรถหนึ่งในพันที่เป็นสภาพเดิมๆกริบที่สุดเท่าที่ผมเคยจับ A สามสิบสาม มาณตอนนี้ คันนี้นะครับเป็นรถที่นิสสันขายได้ยอดขายในบ้านเรานะครับ ครบ หนึ่ง ล้านคันพอดี คันนี้คือเป็นคันที่ หนึ่ง ล้านนะครับ เป็นข้อมูลที่ผมเชื่อถือได้ แต่ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะครับ สำหรับ Nissan Cefiro นี่นะครับ เป็นรถในกลุ่มของ Mid Size Car หรือว่า D Segment นะครับ ที่เปิดตัวออกมาตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ โดยใช้ชื่อรหัสว่า A สามสิบเอ็ด ตามมาด้วย A สามสิบสอง ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ และหลังจากนั้นซึ่งก็คือโฉมนี้นะครับ A สามสิบสาม เนี่ยตามออกมาต่อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ แต่ณช่วงนั้นนะครับ เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็มีความขัดแย้งระหว่างสยามกลการกับทางนิสสันทำให้เจ้าโมเดล A สามสิบสาม เนี่ยนะครับเข้ามาขายในบ้านเราในช่วง ปี สองพันหนึ่ง แล้ว ขายถึงแค่ปี สองพันสี่ ซึ่งมีระยะเวลาที่สั้นมากแค่ สาม ปีเท่านั้นนะครับ ถัดจากนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นรุ่นของนิสสันเทียน่ะเข้ามาแทน ตอนที่รถตัวนี้เปิดตัวออกมาช่วงปียุคนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเดียวกับเศรษฐกิจต้มยำกุ้งพอดี ผมจำได้ค่อนข้างแม่นนะครับ เพราะว่าผมจบ การศึกษาณตอนนั้นพอดี Nissan Cefiro จากการเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยมันออกมาเป็นแนวกึ่งๆรถสปอร์ตนะครับ เป็น Personal Sedan แต่ตั้งแต่ A สามสิบสอง A สามสิบสาม เนี่ย ก็ได้เริ่มมีการปรับปรุงนะครับ และพัฒนาให้มันกลายเป็นรถหรูมากขึ้น ให้ไว้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ จริงๆผมเคยให้ไว้ตั้งแต่ตอนรีวิว A สามสิบสอง แล้วนะครับ คำว่า Cefiro นะครับ แปลว่าสายลมอ่อนๆนะครับ หรือว่าสายลมตะวันออก มาดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Brougham สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร VQ 30DE นะครับ เป็นเครื่อง วี หก ดอส ยี่สิบสี่ วาล์ว ให้แรงม้าทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ แล้วเพื่อความทนทานนะครับ คันนี้ใช้โซ่ขับ เพลาราวลิ้นนะครับ และโดยตัวชื่อของมันเองนะครับ Brougham คำนี้นะครับ แปลว่าม้า สำหรับใครที่จะไปหารถมือสองเดิมๆผมว่าไม่มีคันไหนเดิมได้เท่ากับคันนี้แล้วฮะตอนนี้ที่ผมเจอมานะ นี่นะครับตัว A สามสิบสาม นี่นะครับ บนฝากระโปรงนะครับมีสองจุด จุดที่สองนะครับของเลเบล มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ สำหรับช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ MacPherson strut บวก coil spring ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ multi-link beam เกี่ยวกับช่วงล่าง multi-link beam เนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วใน Nissan บี สิบสี่ ที่เพิ่งผ่านไปไม่กี่คลิปลองไปหาดูกันครับ ระบบเบรกเนี่ยเป็นดิสเบรกหน้าหลังพ่วงด้วย เอ บี เอส อี บี ดี แล้วก็ บี เอ คันนี้นะครับมีรอยหนูกัด มันกัดกระปุกน้ำไปแล้วนะครับกระปุกน้ำรั่วสำหรับรถที่จอดทิ้งไว้นานๆนะครับยังไงอย่าลืมก่อนที่เอามาใช้งานเนี่ยตรวจดูสภาพด้วยว่า มันมีความผิดปกติอะไรบ้างนะครับอย่างคันนี้นะครับดีว่าไม่ได้ออกไปไหนไกลนะครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่เสียหายมากขนาดล้อแม็กเดิมๆเนี่ยจะเป็นสิบสองนิ้วนะครับรัดด้วยยาง สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก จุดเด่นของรถคันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือคันนี้ครับจะเป็นไฟซีนอนแล้วมันจะมีลูกเล่นที่ว่าเมื่อเราเปิดไฟหน้าเปิดไฟตัดหมอก ด้านล่างเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ไฟด้านข้างเนี่ยมันจะเปิดให้สว่างนะครับทำหน้าที่แทนระบบไฟที่ไฟหน้าเลี้ยวตามหน้ารถในปัจจุบันอันนี้ของ Cefiro A สามสิบสาม เนี่ย มันคิดได้ฉลาดมากครับ แล้วก็ดูง่ายง่ายด้วยไม่ซับซ้อนเนี่ยครับ พอเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวขวาใช่ไหมครับ ตรงไฟตัดหมอกด้านข้างเนี่ยก็คือมันจะมีไฟอีกดวงหนึ่งนะครับเปิดสว่างตอนเราเปิดไฟเลี้ยวพอดีเพื่อให้เราได้เห็นด้านข้างให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับคันนี้ที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับสังเกตไฟหน้านี่คือไฟหน้าเดิมๆนะครับไม่เคยเปลี่ยนถังน้ำมันนะครับจะมีขนาดเจ็ดสิบลิตรนะครับแล้ว กินเก้าสิบห้าเท่านั้น จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งซึ่งรถสมัยนี้เราไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วก็คือเสาวิทยุจะยืดขึ้น เมื่อเวลาเราเปิดวิทยุในรถยนต์ คู่เปรียบเท่าที่จำได้นะครับก็คือจะมี Toyota Camry เอ ซี วี สามสิบ นะครับ Honda Accord รุ่นโฉมงูเห่าอีกตัวหนึ่งหลายๆคนอาจจะไม่นับแต่ผมมองว่ามันอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็คือเจ้า Peugeot สี่ศูนย์หกนะครับและตัวสุดท้ายก็คือ Mitsubishi Altima มาดูภายในกันครับอันนี้เป็นกุญแจเดิมๆนะครับที่ออกมาจากศูนย์จะเป็นแบบนี้นะ เริ่มจากประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับนะครับ อย่างแรกคือไฟนะครับ บางคนเขาให้คำพูดของไฟตรงนี้ว่า Welcome Light ถัดขึ้นมาเปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ ใช้ดึง แล้วก็ถังน้ำมันใช้กด สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง สี่ บาน เซ็นทรัลล็อก แล้วก็ล็อกกระจก อันนี้ให้ดูเพิ่มเติมนะครับ ความที่มันเดิมของรถคันนี้นะครับ นี่คือจาระบีเดิมๆที่ออกมาจากโรงงานนะครับ เนี่ยมันจะแห้งติดไว้เลยครับ เบาะนะครับ คู่หน้าจะเป็นแบบไฟฟ้า เท่าที่จำได้นะครับ ฝั่งทางด้านที่นั่งคนขับเนี่ยจะเป็นปรับได้ หก ทิศทาง แต่ฝั่งด้านที่นั่งข้างคนขับจะปรับได้ สี่ ทิศทาง สำหรับใครที่จะไปหารถมือสองมาใช้นะครับ อันนี้ลาเบลเดิมๆ ด้านที่นั่งคนขับ ให้ดูความกริปของคันนี้นะครับ อันนี้คือขอบยางนะครับ ลองดูได้เลย นี่ยางขอบกระจกนะครับ สมบูรณ์มากครับ คันนี้สมบูรณ์จริงๆ ที่เปิดฝากระโปรงจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่นะครับ มีเลเบลตรงนี้ด้วยครับ ถัดมานะครับ ปรับกระจกมองข้าง ซ้ายขวา พับกระจก อันนี้ปรับระดับไฟหน้านะครับ สูงต่ำ ด้านบนนะครับ เป็นช่องแอร์ ถัดมานะครับ เป็นตัวปุ่มปรับแสงหน้าจอนะครับ แล้วก็ Central Lock นะครับ Security สำหรับกระจกนะครับ ทุกบานจะต้องมีตัวนี้นะครับ เป็นของ ที เอส จี พวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ อันนี้ครับ สวยงามมาก แต่ปัญหาที่จะเจอก็คือ มันจะแตกครับ และหลุดออก ยกเว้นคันนี้นะครับที่ไม่เป็น เพราะว่าตรงนี้มันเป็นส่วนที่เหมือนกับว่าเอากาวไปแปะไว้เฉยๆแค่นั้นเองครับ นะครับ เวลามันจะชอบแตกตรงนี้ครับ ธรรมดาที่ผมเจอมันจะชอบแตกตรงกลาง ปุ๊บ แล้วก็จะหลุดออก คนส่วนใหญ่ก็จะเอาไปแปะกาวนะครับ แล้วก็มาติดใหม่ แต่มันก็ไม่อยู่ ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นที่ปัดน้ำฝน ขวามือจะเป็นก้านปัดไฟเลี้ยว พวงมาลัยสามารถปรับได้สองทิศทางครับ ขึ้นกับลง เรือนไมล์นะครับ เป็นแบบเรืองแสง นี่ ไล่จากซ้ายไปขวานะครับ น้ำมันแล้วก็ความเร็วไมล์ถึง สองร้อยหกสิบ วัดรอบ แล้วก็อุณหภูมิทางด้านขวามือสุด กล้ายืนยันว่าคันนี้เป็นไมล์แท้นะครับ อยู่ที่ หกพันห้าร้อยเจ็ด กิโลเมตร แดชบอร์ดโดยรวมนะครับ คอนโซลเนี่ย บอกได้เลยว่าสวยงามนะครับ ถูกใจผมมาก แล้วก็หรูหรามาก ให้ลองดูนะครับ ชิ้นไม้เนี่ยเยอะเต็มไปหมด คนที่ชอบงานลายไม้นะครับ เนี่ยลายไม้ ลายไม้ ลายไม้ ลายไม้นะครับ กรอบทั้งหมดนะครับ ลงมาด้านล่างนี่ก็เป็นลายไม้ ตกแต่งได้สวยงามมากครับ ช่องใส่ของด้านบนนะครับ เอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิกนะครับ คนส่วนใหญ่นะ เหมือนผมนะครับ ถ้ามีอย่างเงี้ยผมชอบเอาไว้ใส่พระ ถัดมานาฬิกาดิจิตอลแบบเรืองแสง ช่องแอร์คู่สวิตช์ไฟฉุกเฉินจะอยู่ตรงกลาง วิทยุนะครับ คันนี้ เจ้าของยืนยันว่าเป็นวิทยุติดรถยนต์นะครับ แต่ผมดูข้อมูลจากในตัวคู่มือที่ให้มาแล้วเนี่ยมันตรงนะ อีกอย่างหนึ่งที่สมัยนั้นถือว่าหรูหรามากก็คือลำโพงเสียงแหลมฝังเข้ามาด้านในนะครับที่เสา เอ เลย อันนี้นะครับระวังนิดนึงนะครับ ผมเคยแตกมาแล้วชิ้นเนี้ย มันเป็นลายไม้นะ เวลาจะแกะเวลาจะอะไรนะครับทำดีๆ ด้านล่างครับ เป็นแอร์แบบออโต้ อันนี้เป็นอุณหภูมิภายนอก ไล่ฝ้าหน้าหลัง ปรับอุณหภูมิ ความแรงพัดลมนะครับ โหมดการใช้งาน สวิตช์แอร์คออากาศภายนอกภายในนะครับ ปิด เปิดแบบออโต้ ที่จุดบุหรี่ครับ แล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่ คันนี้กริบมากครับบอกเลย สำหรับด้านล่างนะครับ เป็นช่องใส่ของกระจุกกระจิกนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้ใส่รีโมทของวิทยุ ส่วนเกียร์นะครับเป็นแบบออโต้สี่ speed มี overdrive ด้านข้าง แล้วก็คันนี้มี shift lock สามารถจอดแปะได้ ตัวนี้ครับ มันจะต้องอยู่ที่โหมดออโต้นะครับ เวลาในการขับขี่ปกติ แต่เวลาในการที่คุณจะขึ้นทางชันนะครับ ให้กดลงมาเป็นปุ่ม power นะครับ สวิตช์ไฟมันก็จะเรืองแสงขึ้น ใช้เวลาในการขับขึ้นทางชัน เบรกมือทำได้ดีนะครับ วัสดุเนี่ยหุ้มหนังมาจับและนุ่มมือดี สำหรับที่วางแก้ว สามารถวางแก้วน้ำกับแก้วกาแฟได้ ไม่สามารถวางแก้วโยติได้นะ อีกปุ่มหนึ่งนะครับที่คันนี้นะครับ เนื่องจากเป็นตัวท็อปสุดมีมาให้ก็คือม่านหลังครับ ถัดมาก็เป็นช่องใส่เศษเหรียญ เก๊ใส่ของเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับ สำหรับที่พักแขนครับ ตำแหน่งวางได้ดีมากครับ ใช้งานสะดวกกำลังสบาย แล้วก็อย่างที่บอกครับ พอวัสดุมันหุ้มมาเป็นหนังแล้วเนี่ย มันให้ความนุ่มนวลด้วย แอร์แบ็กมีสองคู่หน้านะครับ สำหรับเก๊ใส่ของ ครับ อันนี้ให้ดูนะครับ ความภูมิใจของคันนี้ นี่นี่นะครับ วิทยุนะครับ เป็นของ โซนี่ นี่ครับ สมุดการรับประกัน ช่องแอร์ฝั่งที่นั่งด้านข้างคนขับนะครับ มีช่องใส่ของด้วยด้านบน เบาะนะครับ เป็นเบาะที่เย็บร่องตรงกลางนะฮะ แต่ว่านั่งสบายครับ เป็นเบาะหนังแท้ ที่ผมชอบที่สุดของคันนี้นะครับ ในเบาะตำแหน่งที่นั่งก็คือนะครับ ที่ปรับหมอนรองศีรษะ เวลามันยืดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันมารับกับศีรษะพอดีนะครับ ในการขับรถเนี่ย มันทำให้ เรารู้สึกว่ามันสบายขึ้น ตัวเบาะจะเป็นหนังแท้ทั้งหมดนะครับ สำหรับคนขับจะมีที่หนุนหลังด้วยนะครับ จะมีสครับเพจมาให้จากโรงงานนะครับ ทุกประตู สำหรับประตูที่นั่งแถวสองนะครับ ตามรถสมัยนั้นจะมีที่เขี่ยบุหรี่ แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ แล้วก็จะมีไฟ welcome light มาให้ด้วย เบาะที่นั่งแถวสองนะครับ ผมชอบนั่งสบายมาก legroom เนี่ยครับ เหลือกำปั้นกว่าครับก็อีกสี่นิ้วเลย headroom นะครับ เหลือประมาณกำปั้นนิดๆสำหรับผมนะครับ เบาะแถวสองเนี่ยนั่งสบายมาก แต่ก็มีความรู้สึกมันขาดขาดเกินเกินไปนิดนึง เบาะเนื่องจากว่า มันจมครับ ถ้าเรานั่งแบบหลังตรงนะครับ แล้วก็ก้นเนี่ย ลึกหัวหมอนรองศีรษะเนี่ยมันก็จะไม่อยู่ในตำแหน่งที่พอดี เพราะว่าข้อเสียของมันอย่างหนึ่งคือ หมอนรองศีรษะแถวสองเนี่ยมันปรับไม่ได้ แต่ถ้าเราเลื่อนตัวไปข้างหน้านะครับ นิดนึงมันก็จะสบายครับ แต่ว่าหัวเนี่ย มันก็จะออกไปเจอกับ กระจกด้านนอกนะครับ หัวเราก็จะร้อนชาๆหน่อยๆ หรือเราจะนั่งถลายไปอย่างนี้ ซึ่งความเป็นจริงมันก็คงเป็นไปไม่ได้สำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันขาดขาดเกินเกินอยู่นิดนึงครับ อย่างที่บอกว่ามันเป็นสไตล์ของรถผู้บริหารมีมาให้ครับ อีกรุ่นหนึ่งที่เราจะเห็นบ่อยๆของรถญี่ปุ่นก็คือ Toyota Crown ส่วนอีกด้านหนึ่งจะมีที่แขวนของให้ด้วย สมัยนั้นนะครับ รถเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วถือว่าหรูหรามากนะครับ ที่มีช่อง ดี ซี Outlet ไว้ให้อีกช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีที่เขี่ยบุหรี่ ไว้ให้อีกอันหนึ่ง สำหรับเท้าแขนมีขนาดใหญ่นะครับ แต่ผมติอยู่นิดนึง มันสั้นไปนิดนึงครับ ถ้ามันยาวกว่าอีกสักนิดนึงมันจะสบายกว่านี้เยอะนะครับ แล้วมันไม่สามารถวางแก้วเยติได้ ใส่ได้ประมาณน้ำอัดลมกระป๋อง หรือว่ากาแฟกระป๋อง แล้วก็ น้ำขวดหรือแก้วกาแฟร้อนเท่านั้น ที่นั่งคนที่ห้าครับ ไม่เหมาะด้วยประการทั้งปวงครับ ทั้งแข็งทั้งเล็ก ตำแหน่งไม่ได้ด้วยครับ นั่งแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนกับมีอะไรค้ำไปตลอดการเดินทาง ถ้าเกิดคุณนั่งอยู่ในตำแหน่งที่ห้า ถือว่ามันเป็นจุดที่แย่ที่สุดของในรถได้เลยครับ มาดูห้องสัมภาระนะครับ มันสามารถเปิดได้สองวิธีนะครับ อย่างแรกคือสวิตช์ตรงประตูที่นั่งคนขับนะครับ อย่างที่สองนะคือกุญแจครับ ที่อยากจะให้ดูนะครับ ที่ผมบอกว่าเขาชอบนิยมเอาไปติดแก๊สกัน เพราะว่า ห้องโดยสารมันลึกมาก เนี่ยครับ มันลึกมาก นี่ผมเข้ามาในจนถึงติด ด้านในแล้วนะครับ ยังเหลือที่อีกนิดหน่อยเนี่ยเข้าให้มันสุดดู เนี่ยนะครับ เหยียดมือมาประมาณเกือบ ช่วงแขนหนึ่งอะครับสำหรับยางอะไหล่นะครับ แล้วก็เครื่องมือ มันจะอยู่ใต้นี้ นี่ เครื่องมือ สิ่งที่รถสมัยใหม่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วนะครับ อันนี้ กล่องใส่ซีดีนะครับ แบบหกแผ่น นะครับ สำหรับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ถือว่าเจ้าตัว A สามสิบสาม เนี่ย โดยเฉพาะเครื่อง วี หก เนี่ยกินจุอยู่พอสมควรนะครับ ในเมืองนะครับ อย่างที่เมื่อก่อนผมเคยขับเนี่ย ผมขับได้อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด โลลิตรนะครับ แต่นอกเมืองเนี่ยผมได้มากกว่านั้นหน่อยนะครับ ได้อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด โลลิตร ในความเร็วของการเดินทางปกติ ข้อดีของ A สามสิบสาม นะครับ ข้อแรกก็คือในเรื่องของความนุ่มนวลนะครับ มันเป็นรถที่นุ่มนวลมากนะครับ เวลาที่นั่งอยู่เนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่านุ่มนวลนั่งเนิบเนิบสบายสบายนะครับเขา set up มาให้มันเป็นรถของผู้บริหาร ข้อที่สองครับ เรื่องของงาน interior นะครับแล้วก็ภายในเนี่ยหรูหรามากสำหรับใครที่เป็นคนชอบงานตกแต่งภายในที่เป็นลายไม้ครับบอกเลยว่า A สามสิบสาม เนี่ยเยอะมากครับ ข้อที่สาม ห้องโดยสารเนี่ยเก็บเสียงได้ดีมาก เวลาในการเดินทางเนี่ยมันจะไม่มีเสียงรบกวน สักเท่าไหร่นะครับ ข้อที่สี่ครับ ห้องเก็บสัมภาระ ใหญ่มาก มันใหญ่ขนาดว่าหลายๆคนนะครับไปหารุ่นนี้มาแล้วเอามาติดแก๊ส แล้วยังเหลือพื้นที่ใส่ของเต็มเลย คันนี้ครับห้องสัมภาระใหญ่จริงๆ ข้อที่ห้านะครับ รูปทรงมันดูไม่ล้าสมัย ทุกวันนี้ครับถ้าคุณขับอยู่แล้วคุณมีรถที่ A สามสิบสาม ที่อยู่ในสภาพที่มันเนียบๆดูดีอย่างเช่นคันนี้ครับ คุณจะรู้เลยว่าไปไหนเนี่ย ดูหล่อครับดูดี ข้อที่หกครับมันเป็นเครื่องที่ทนแก๊สนะครับโดยเฉพาะตัว 30DE นะฮะอย่างที่เคยจับในเมืองเนี่ยเมื่อก่อนที่ทำได้เนี่ยทำได้ตกกิโลละสองบาทนะครับแต่นอกเมืองเนี่ย ตกกิโลละบาทเจ็ดสิบถึงบาทแปดสิบถ้าจูนเนียนๆนะครับ ข้อเสียของ A สามสิบสาม นะครับข้อแรกพวงมาลัยลายไม้เนี่ยมันชอบหลุดครับ เอาเรียกว่ายกเว้นคันนี้เท่าที่ผมจับมาทุกคันที่เคยสัมผัสนะครับ หลุดทุกคันเลยครับ ข้อที่สองครับในเครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะ อืดมากถ้าเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกันนะตอนยุคนั้น ข้อที่สามเบาะแถวที่สองนะครับถ้าคนตัวใหญ่มากๆเนี่ยนั่งแล้วมันจะอึดอัดครับข้อที่สี่ครับเกี่ยวกับเรื่องของการ handling พวงมาลัยอ่ะมันไม่คมครับและในช่วงที่ใช้ความเร็วสูงๆถ้าเปรียบเทียบกับคู่เปรียบของเขาแล้วเนี่ย มันยังด้อยกว่าครับ ข้อที่ห้าครับเรื่องการซ่อมบำรุงและความจุกจิก อาจจะต้องดูแลมากกว่าในรถคู่เปรียบ อาการประจำรุ่นของ A สามสิบสาม นะครับเท่าที่ผมจำได้ ข้อที่หนึ่งนะครับคอยจุดระเบิดข้อดีของคอยจุดระเบิดก็คือราคามันไม่แพงมากตกตัวละพันกว่าบาทนะครับ ส่วนข่าวร้ายก็คือมันต้องใช้ทั้งหมดทีเดียวหกตัวนะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนคอยจุดระเบิดเนี่ยผมขออนุญาตแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับมันต้องกัดฟันเจ็บครับแล้วมันจะจบถ้ามันเกิดมันมีปัญหาแล้วนะครับแนะนำให้เปลี่ยนทีเดียวยกชุดเลยเพราะมันเคยมีเคสกับตัวผมเองนี่แหละนะครับงกฮะมันเสียตัวหนึ่งเปลี่ยนตัวหนึ่งวันนี้มันเสียตัวที่หนึ่งผมเปลี่ยนตัวที่หนึ่งครับใช้งานไม่ได้อีก สองสาม วันมันดันเสียตัวที่สามครับแล้วมันก็ลามไปตัวอื่นจากรถที่มันไม่เคยจุกจิกเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าเป็นรถที่จุกจิกเพราะฉะนั้นเรื่องคอยจุดระเบิด กัดฟันครับทีเดียวจบ ข้อสองเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำครับหม้อน้ำปั๊มน้ำวาล์วน้ำ A สามสิบสาม คุณต้องเปลี่ยนตามระยะที่กำหนดครับ ถ้างกหรือว่าเอาหูนาตาไปไล่นะครับอาจจะถึงขนาดเครื่องพังได้ทีเดียวข้อที่สามอีกตัวหนึ่งที่เป็นกันมากแล้วก็เป็นกันบ่อยก็คือในเรื่องของแหลกพวงมาลัยนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสสากรรจ์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มือสองเนี่ย ราคาอยู่หลักพันครับ ใช้งานได้หาเปลี่ยนได้ happy ครับ ข้อที่สี่ ซีลฝาวาล์วชอบรั่วครับ อันนี้ฮะ มันขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นเมื่อไหร่ แต่เท่าที่จับมานะครับ คันนี้เหมือนกันผมว่ามันถึงดิวนะครับ ยังไงมันก็ต้องเป็น ข้อที่ห้าครับ อันเนี้ยผมว่าเจ็บ แล้วผมรู้สึกเจ็บมากก็คือ speed sensor เกียร์ครับ ตัวไม่ใหญ่มากครับ ประมาณขนาดนิ้วโป้งเนี่ย แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันมีกี่ตัวนะครับ ถ้าเสียแล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างสูง แล้วเวลาเสียแล้วนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ ถ้าเกิดว่ามันมีตัวใดตัวหนึ่งเสียแล้วเนี่ย คุณควรจะเปลี่ยนยกชุดเลย จะดีที่สุด ราคามือสองนะครับ สามารถหาได้ ตั้งแต่ไม่ถึงแสนครับ จนขึ้นไปถึงแสนกลางๆ ก็อย่างที่บอกครับ ขึ้นอยู่กับสภาพเครื่องยนต์ปี อันนี้เป็นตัวตัดสินว่าราคาจะอยู่ตรงไหน ความน่าเล่นของรุ่นนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ความหรูหรานะครับ ผมบอกว่ายกเว้นคันนี้นะครับ คันนี้คุณหาซื้อในราคาที่ต่ำกว่าแสนไม่ได้แน่ อันนี้ผมกล้ายืนยัน คุณหาเล่นได้เลยครับ เดี๋ยวนี้อะไหล่เชียงกงเยอะในญี่ปุ่นเนี่ย ถึงแม้ว่าช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำก็จริง แต่ว่า มีรถอยู่เยอะครับ มีหลายๆเชียงกงหลายๆร้านเนี่ย ตุนอะไหล่ของ A สามสิบสาม ไว้เยอะเลย เพราะฉะนั้นเล่นได้ครับ เดี๋ยวนี้ราคาไม่ได้สูงมาก แต่คุณจะได้ความ luxury ในสมัยยุค เก้าสิบ มาใช้งาน ถ้าคุณทำได้สมบูรณ์มากเท่าไหร่ คุณจะได้ความสมบูรณ์แบบของประสิทธิภาพของรถคันนี้มากเท่านั้น สำหรับคันนี้นะครับ ยังไงผมต้องขอขอบคุณ คุณทิศมากที่ให้ผมมารีวิวนะครับ แล้วก็ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ สำหรับรถคันนี้ครับ มาขับแล้วบอกได้เลยว่าเหมือนกลับไป ย้อนนั่งย้อน time machine ไปครับ ด้วยสภาพเครื่องยนต์นะครับ ด้วยความสมบูรณ์ของมันเนี่ย สมบูรณ์แบบมากครับ คือมันเป็นรถที่ ผมกล้าพูดได้ว่า ผมไม่ได้เจอที่มันสมบูรณ์แบบขนาดนี้มานานมากนะครับคันนี้ ทุกอย่างใช้งานได้หมดครับ สมรรถนะความแรงนะครับ คือถ้าจะหามาเล่นเนี่ย โดยส่วนตัวผมแนะนำให้หาตัว สามจุดศูนย์ วี หก เลยนะครับ เพราะว่าเรี่ยวแรงกำลังสมรรถนะมันดีกว่าเยอะ นะครับ ใช้งานได้ตอบสนองได้ดีครับ ถ้า แบกรับกับเรื่องน้ำมันไม่ไหวนะครับ ก็เอาไป reflash ซะ หรือเอาไปดมแก๊สก็ได้ครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูครับว่า คันนี้ ควรค่าไหมนะครับแต่สำหรับผมผมบอกว่าถ้าผมมีงบอยู่ประมาณ แสนนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับสำหรับใครที่ชอบนิสสัน